สวัสดีค่ะ จ้าวันนี้น้องเมษาจะมาทำหมีจากฟองน้ำอันนี้คืออะไรคะ ฟองน้ำนะคะ อุปกรณ์ก็มีนี่ค่ะ ฟองน้ำ มียางวง นะคะ แล้วก็มีกระดาษสติกเกอร์นะคะ อันดับแรกเราเอา ฟองน้ำนะคะ ฟองน้ำมัด ตรงกลางด้วยยางวง นี่เป็นตัวหมีแล้ว เห็นไหมคะ เป็นตัวหมีแล้ว แล้วก็เอายางวง ใช่ ยางวงมัดหู มัดหู มัดหูตรงไหน ตรงนี้ โอ้เป็นหูหมีแล้ว
ไม่รู้แล้ว
หูหมี ใช่ค่ะ เป็นหูหมีแล้ว ต่อมา หูหมีอีกหนึ่งฝั่ง นี่ เป็นหูหมีสองข้างอ่ะต่อมาเป็นขา ขาอยู่ตรงไหนคะ อันนี้เรียกอะไรนะคะ อันนี้เรียกอะไร หู ใช่ค่ะ ต่อมาเป็นขา นี่เป็นขาแล้ว เป็นขาแล้ว นี่ค่ะ เป็นขาแล้วนะคะ ต่อมา เป็นขาอีกหนึ่งข้าง จุ๊บ เป็นขาอีกหนึ่งข้างนะ เย้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแม่มัดข้างนี้ให้อีกหน่อย ชุบ ได้แล้ว อันนี้คือตัวหมี บอกสิคะตัวหมี
บี
ตัวหมี เมษาแปะหัวใจ เมษาแปะหัวใจ ชึบ แปะตรงนี้ลูก แปะตรงนี้ แปะตรงพุงหมี แปะตรงพุงหมี แปะตรงนี้ ตรงนี้ พุงหมีนี่ จุ๊บ โอเค โอ้โห ต่อมาแปะตาหมี ตาหมี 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 แปะตรงนี้ แปะตรงนี้ แปะตรงตาหมี ใช่แล้ว แปะตรงตาหมีนะ โอเค ตาหมีอีกหนึ่งข้างค่ะ ตาหมีอีกหนึ่งข้าง ตรงนี้ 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 ใช่แล้ว แปะตาหมีอีกหนึ่งข้างนะ โอ้โห ตาหมีต่อมาปาก ปากค่ะ ปาก ปากหมี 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 ปากหมีนี่ หัวใจหลุด หัวใจหลุด ตึ๊บ ปากหมี ปากหมี แปะปากหมี ตรงนี้ ตรงนี้ ปากอยู่ตรงนี้ ได้แล้ว ได้แล้ว นี่ค่ะ หมีของน้องเมษา